ก็ Air Compressor ตัวนี้นะครับ E-Series เนี่ยเป็น Air Compressor Rotary Screw ครับ Oil-Free แบบ Dry Screw ครับผม การดีไซน์ Air-End ของเขาเนี่ยเป็นแบบ Two Stage ครับ การเลือกใช้ Material ที่มีคุณภาพสูงนะครับทำให้ใช้งานได้อย่าง Heavy Duty ครับผม
สวัสดีค่ะ เบนซ์จากพรีเมียมค่ะ คุณรู้ไหมคะทำไม Air Compressor Oil-Free ถึงเป็นตัวยกระดับมาตรฐานในอุตสาหกรรม วันนี้เรามีคำตอบกับ E-Series อี สาม หนึ่ง ห้า เอ็น เครื่องอัดอากาศที่ครบจบในเครื่องเดียว และคุ้มที่สุดในตอนนี้ ไปดูกันค่ะว่าภายนอกที่ดูเรียบๆแบบนี้จะมีอะไรอยู่บ้าง
สวัสดีครับ แจ๊บครับ มหันนบอ่อนหวาน Application Engineer ของ Premium ครับผม วันนี้เราอยู่กับเครื่อง Air Compressor นะครับ จาก Ingersoll Rand นะครับ E-Series อี สาม หนึ่ง ห้า เอ็น ครับผม ก็ Air Compressor ตัวนี้นะครับ E-Series เนี่ยเป็น Air Compressor Rotary Screw ครับ Oil-Free แบบ Dry Screw ครับผม จุดเด่นของเขาเนี่ยข้อที่ หนึ่ง เลยครับ Oil-Free ครับผม ระบบลมของเขาเนี่ยปราศจากน้ำมันนะครับทำให้ลมที่ออกไปสู่การใช้งานนะครับ ไม่มีน้ำมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย และข้อที่ สอง ครับ การประหยัดพลังงานครับผม เนื่องด้วยการดีไซน์ Air-End ของเขาเนี่ยเป็นแบบ Two Stage ครับ มีการใช้งานมอเตอร์ที่ High Efficiency ครับผม ไอ อี สาม บวกกับ Built-in วี เอส ดี ให้ด้วยนะครับทำให้การประหยัดพลังงานนั้นอ่ะมากขึ้นครับ ข้อที่ สาม นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของความแข็งแรงทนทานครับผม ในเรื่องของการดีไซน์ระบบไม่ว่าจะเป็นระบบลม ระบบไฟฟ้า ระบบการระบายความร้อน รวมไปถึงการเลือกใช้ Material ที่มีคุณภาพสูงนะครับทำให้ใช้งานได้อย่าง Heavy Duty ครับผม และข้อสุดท้ายข้อที่ สี่ ครับ ใช้งานได้ง่ายครับผม เนื่องจาก controller หรือว่าการ controller เครื่องตัวนั้น เป็นระบบ controller แบบ automatic ครับ แล้วมีจอ touchscreen ให้ด้วย touchscreen จอสีครับ สามารถแจ้งเตือนแบบ real-time เช็คสถานะต่างๆ ผ่านจอได้เลย และยังมีการเชื่อมต่อผ่าน Modbus อาร์ เอส สี่แปดห้า ได้อีกด้วยครับผม ส่วนประกอบสำคัญของเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละจุดเลย เริ่มจากที่ controller ของเขานะครับ controller ของเขาเนี่ยมีจอ touchscreen มาให้เป็นจอสีนะครับ สามารถติดตามดูข้อมูลเช็คสถานะต่างๆ ได้จากตรงนี้เลย มีการแจ้งเตือนแบบ real-time นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดูข้างในตู้ว่า controller ของเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จัดวางแบบไหน ก็หน้าตาของเขาทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ชุด controller ของเขา มีการจัดวางประมาณนี้ Built-in วี เอส ดี ให้ วางจัดวางตำแหน่งไว้ให้อย่างดีนะครับ แล้วก็ ห้อง controller ของเขาเนี่ยจะเป็นห้องปิดนะครับ แต่ว่าก็จะมีรูรูรูที่ลมเข้าสำหรับระบายความร้อนนะครับ แล้วก็มี Pre-filter ให้ด้วยสำหรับป้องกันฝุ่นเข้ามายังห้อง ห้อง controller เขา ป้องกันฝุ่นเพื่อไม่ให้ เกิดสิ่งสกปรกเข้ามา น้ำหรือว่าไอน้ำมันเข้ามานะครับ จะยืดอายุการใช้งานของชุด controller ของเขาได้อีกด้วยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย
และนี่คือดีไซน์และจุดเด่นภายนอกของ E-Series อี สาม หนึ่ง ห้า เอ็น ที่พร้อมรองรับงานในอุตสาหกรรมได้สบายๆเลยนะคะ แต่ของจริงยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เรายังมีทีเด็ดอยู่ภายในอีกเพียบ อี พี หน้าเราจะพาไปเจาะลึกกับเทคโนโลยีล้ำๆภายในเครื่องกันค่ะ และถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามพวกเรามาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามพวกเรากันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตใหม่ๆจากพวกเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย